ครับหลังจากที่เรา output นะครับทุก track เนี่ย ไปนะครับไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เสียงเพลงแต่ละเสียงนะครับเข้ามาใน channel เดี๋ยวเราลองกดฟังดูแล้วกันนะครับ อ่า จะสังเกตว่า track kick ที่ผมเปิดไว้ track เดียวนะครับ ก็จะมีสัญญาณของคลิกที่มาจากตัวโปรแกรม Logic เนี่ย เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการ mix บนบอร์ดแบบนี้เนี่ยก็คือว่า ถ้าใช้ความรวดเร็วนะครับในการ mix บนบอร์ดเลยเราไม่ต้องไปนั่งกด plug-in ทีละตัวเนี่ย ก็คือ track ที่ หนึ่ง ผมก็สามารถเพิ่มความดัง หรือว่าจะเร่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมี อี คิว ต่างๆ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ หลังจากนั้น พอผม mix ทั้งบอร์ดเสร็จหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะสั่งให้ทุก track นะครับ ไปออกที่ Master Out นะครับ หลังจากที่ออกอ่า Master Out แล้วเนี่ย ผมก็จะ Record ใช้โปรแกรม Logic Pro นี่แหละครับ Record อ่า Master Out ที่ออกมาจาก Mix เนี่ย กลับเข้าไปในโปรแกรมนะครับ เราก็จะได้เพลงที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยในการ mix นะครับ เพราะว่า เวลาอยากจะทำอะไรก็ mix บนบอร์ดได้เลย ไม่ต้องนั่งกด plug-in ทีละตัวนะครับ แล้วก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องความช้าของคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดทุก track ให้ดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ อีกอย่างหนึ่งนะครับในการต่อมิกเซอร์ จากในโปรแกรม Logic นะครับมาที่ digital mixer นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบอร์ดอนาล็อกใหญ่ๆ เขาอาจจะมี ที่เป็น interface หลายๆ output เพื่อต่อมาอันนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นดิจิตอลสามารถที่จะ เอาเสียงเนี่ยกลับมาจากสาย ยู เอส บี ได้เลยในทันทีนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ auxout สวัสดีครับ